มันตัวนึงเมื่อกี้ โอ้ตีได้หลากหลาย เป็นตะกัดดีอยู่นี่นะปลานะ เป็นตะกัดยับอยู่มือแรงนี่ ถ้าปลามันอยู่โคก แรงเขากระเพาออกมาออกมา แล้วเขากระเพา แกนยืนตีได้ผู้เดียว บอกแล้วครับบอกแล้ว อย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้ามา โอ้ มามันตัวนึงเมื่อกี้ โอ้ตีได้หลากหลาย เป็นตะกัดดีอยู่นี่นะปลานะ เป็นตะกัดยับอยู่มือแรงนี่ ถ้าปลามันกัดไหลอยู่นี่ ถ้าอยู่แต่ฟังมันเป็นแต่เอาปลาขึ้นง่ายอยู่ ตะกี้มันหกกว่านี้อีก แรงเขากระเพาออกมาออกมา แล้วเขากระเพา วัดออกมา โอ้คาดเขาไม่คาดต้นไม้ ออกมา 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 ออกมาแล้ว ขึ้นอย่างเดียวครับไม่ให้มุด ไม่ให้มุดครับ อย่ามุดอย่ามุด โอ้ยรุ่นนี้ไม่มีไห่เล่น นี่ต้องงัดออกอย่างเดียว ขาโหด <laughs> เอาเลยระบาดเลยโจ เอาเงี้ยหลุดป่ะ มาแล้วครับ เดี๋ยวเอาปลาขึ้นมาก่อนเดี๋ยวผมดึงค้นขึ้นที่หลัง ชุบอู้ ตัวเป็นไงแต่ว่าแห้งนี่ อีพ่ออีแม่แกะ ได้อยู่บ่ มาแล้วครับโอ้ ทุลักทุเลครับ ไซส์2 กว่าๆนะครับ
ซ้ำกันเลยกับตัวนั้น
น่าจะไซส์2 กว่าๆเหยื่อหายไปแล้ว เจ็บ สองขาจากข้างสาเบียด สายก็จะค่ายไปเปครับไปเปพรีเมียมครับ P3สีแดง ตามแต้มต่อไปครับผม นั่นเมียมาบอกนะ
โอเคเลยครับไปย่ำเลี่ยม ไม่เข้า
เยี่ยมโค้ง
นี่เหรอมันกัดอยู่ที่ตัวนี่
นี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ตัวที่ว่ามันนำ ปลา3 โลอยู่ก็สิสูสีกันนี่นะใส่ ก้อนไปก็สิไปยาวมองนี้อยู่นี่
นะ
มองนั้นแล้ว มองมันกัดยับแล้ว <coughs> มันเหนื่อยเลยมันกัดอีก แกนยืนตีได้ผู้เดียว บอกแล้วครับบอกแล้ว บอกแล้วครับย้ำไปย้ำมากัดครับย้ำอีก ย้ำอีกครับ เอาให้สุด ออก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 อย่าออกครับอย่าออกเข้ามา อย่าออกออกมา ออกมา ขึ้นมา อย่าเข้าอย่าเข้า โอ้ใส่เก่า เนี่ยกัดอีกแล้วครับ โอ้หลุดหลุดหลุด
เขาไล่ป่ะครับ
ตัวนี้ก็เป็น
ยกป่ะ
คอกโก้ใจแอนนะครับ สองขามา จับช่องยกขึ้นมา จับบ่ช็อกได้อย่าไปจับบ่ขั้นนะจะหัก ยกเลยโมมีหลุด นั่นละ
ร้อย
มาอีกแล้วครับ คอกโก้ใจแอนนะครับ สองขากัดยับ ใส่เดิมอีกแล้ว <laughs> ใบเตยครับพรีเมียมครับ P3สีแดงอีก หวานเจี๊ยบ อย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้ามา โอ้ มา มา มาอีกอย่าเข้าอย่าเข้า เฮ้ย มาอีก ออกมากัดแบบนี้ก็เหลือ แต่ชื่อ โก
โอ้ยำไปยำมา
พี่เปื่อยอย่างนั้นนะโจ
ยำไปยำมาเอาอยู่
ก็เป็น
ต้องกันว่า
ซ้ำๆกัน
ตัดติดอันนั้นบ่ติด โอ้เต็มปาก สบาย เดี๋ยว
ดึงได้ปะยกขึ้นได้อยู่ดิ
แม่นว่า
แม่น นายโจจับขั้น จับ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 ไปเลยเดี๋ยวมันทางออก จับไป
พอเลยพอเลยพอเลย
เอาเดี๋ยวผมยกใส่ จะรุดบ่ โอ้บ่หอดช็อก ถ้าหอดช็อกได้ยกได้ด้วย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
สองมือนะครับ
เดี๋ยวนะ มันบ่หอดช็อก ถ้าหอดช็อกได้ก็ยกได้
ไงก็เมื่อกี้ตัวนี้
สวยมาอีกแล้ว เจ็ดมันเองครับเจ็ดเต็มปาก เต็มปากเต็มคอ โอ้ย มันบ่สวย มุมสวยๆครับ
ออกมากัดดีๆวะ
นี่ครับ กัดเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดสองขาจะแค่นสาครับ แจ๋ว ใส่ก็จะไข่ไปเปิดครับไปเปิดพรีเมียม P3 สีแดงครับ หวานเจี๊ยบ